ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานลูกแก้วอีสานบวก
ลูกแก้วอีสาน
ก้องกวินเบิกฟ้าจงโชคดี 3 2 1 ไป
ฟ้า
หางบัง
บังนะครับบัง ตอนนี้เคลื่อนโมมี่เลย เคลื่อนหายเลยเทวดาขึ้น
เขาหลังเมฆครับ
งามยกเข้าเช้าแล้ว
บ่เห็นคอเห็นข้าง เอาไปไว้เมฆไว้ไว้ พี่น้อง ตอนเขาเมฆพี่น้องบ่ต้องคุ้นเสียงบ่มวนหูนะครับ เฉพาะเสียงเด้อท่านเด้อ เฉพาะเสียงบ่มวนหูท่านลุ้นไปแต่บอกให้มันได้ลุ้นนั่นละ
แก้วอีสานก้องกวินเบิกฟ้า ตอนนี้เฟซบุ๊กน่าจะบินนะครับ
อดใจไปอดใจรอ
เฟซบุ๊กน่าจะบินเคลื่อนหาย
ขอให้โชคให้มันขอให้เมฆไปของออกมา
เดี๋ยวให้บังนี่ลงก่อนจะเริ่มไล่ไหม
ออกมาตอนนี้กับตัวไฟตัวมันละ
เฟซบุ๊ก ถูกตัด นะครับบั้งไฟลานกำลังล่างนะครับ
ลำดับนี่เทิงฝาขาวพี่น้องขึ้นเป็นหนึ่งว่า
เรื่องฝาขาวขึ้นไปหนึ่งว่านะครับ เห็นว่านะ
ระดับปานกลางครับ
ระดับปานกลาง
เอาหลังเมฆบ่ เอาเมฆไปอีกแล้ว
เขาลักเมฆไปอีกแล้ว
กลับมาทั้งพี่นะกลับมาทั้งพี่
เมฆหลายเมฆนะ
เอาหลังเมฆมัน
ครับเนี่ย ครับเดี๋ยวสิไปเบิ้ง บนฐานเป็นนมพลทองกับแบบเทวดาบางต่อไป
เดี๋ยว นี่ 250ผ่านไป นี่ฝาขาวก้อนน้อยนะครับนั่นไต่ฝาขาวลงนี่ครับนี่ฝาน้ำเงิน
250ผ่านไปนะครับ
ถอยบาดอกคุณเนี่ยเด้อโทษ นี่นะครับนี่พี่น้องหนักท่านหนัก
นี่สิ
นี่ครับนี่ฝาขาวจุดน้อยๆท่าน ฝาขาวจุดน้อยๆ
ขาวจุดน้อยๆ
คอยรถคอยเคลื่อนอีกจะน้อยประมาณหนึ่งว่าจะขึ้นตัวขาวๆไล่ขวาง280ผ่านไป
สี่อยู่แถวนี่
มันลบนะครับ
ที่มันต่ำสิแถว
เคลื่อนตัวเขาฝาขาว
โอ้นั่นๆ เพิ่งเข้าฝาขาวนะครับ
เหลี่ยมแมบแมบอยู่เห็นว่า
เอาฝาขาวมาฝาเท่า
เหลี่ยมแมบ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  พูดแมบแมบ
หลังคาเต้นไป
ฝาเท่ามาอีก
งานใกล้หอหลังคาเต้นแล้ว โอ้ฝากบาน
จากฝามาหาฝาเท่าคอนตั้งครับนี่
ครับเดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายเลย
มองบอลคุณได้ทุกที่ท่าน ฝาเท่าอีกครับ เท่าเราจะมาหาขาวเท่าก่อนลางครับ
ลูกแก้วอีสานนะครับ
ต่อไปไป ลดระดับ
ตึง
ตึง 320
320 พอดีเป๊ะ